เช้าในวันที่อากาศแจ่มใส พรานฝึกหัดทั้งสองคน เดินแบกปืนเข้าไปในป่าลึก เพื่อหาประสบการณ์และออกล่าสัตว์อย่างเช่นทุกๆวัน สองชีวิตเดินทางเข้าป่าไปได้สักพัก เขาได้เหลือบไปเห็นหมูป่าตัวหนึ่ง ดูท่าทางจะหลงจากฝูง ดมกลิ่นดินอยู่แถวดงกล้วยไม่ไกล ก่อนจะรีบเล็งไปกระบอกปืนไปยังหมูป่าตัวนั้น เสียงกระสุนปืนนัดแรกของไอ้หมีก็ดังขึ้น ก่อนจะตามมาด้วยเสียงปืนอีกหนึ่งกระบอก จากปลายกระบอกปืนของไอ้โด่งอีกนัด หมูป่าเคราะห์ร้าย มันนอนดีดดิ้นจนฝุ่นตลบอบอวน จากนั้น พรานหนุ่มทั้งสอง จึงรีบผลัดเปลี่ยนกระสุน แล้วก็เดินเข้าไปใกล้กับหมูป่าตัวนั้น แต่ทว่ามันกลับดีดตัวพุ่งขวิดไปยังที่ขาของไอ้หมีจนเลือดอาบ โอ้ย ปะโถเอ้ยไอ้หมูระยำ ไอ้หมีสะบัดออกมาดังลั่น ก่อนจะใช้มือกุมไปยังบาดแผล ที่บัดนี้มีเลือดไหลอาบไปท่วมเข่า ฮึ รีบมากนะมึง เสียงของนายโด่งคำรามขึ้น ก่อนที่เขาจะลั่นไกใส่หมูป่าผู้เคราะห์ร้ายไปอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้มันถึงกับหยุดดิ้น นอนหายใจพะงาบพะงาบข้างออกมาอย่างแผ่วเบา เป็นยังไงบ้างวะไอ้หมี ไอ้โด่งหันไปถามเพื่อน โอ้ย ก็ปวดเอาเรื่องเหมือนกันนะเว้ยไอ้โด่ง ในมีตอบกลับมา พร้อมกับทำใบหน้าเยเกแสดงถึงความเจ็บปวดออกมาให้เห็น ถ้าอย่างนั้น เรากลับกันดีกว่าเพื่อน แค่หมูป่าเพียงตัวเดียวก็น่าจะพอ เออ แม่งตัวกันนิดเดียว แต่เสือกฝากบาดแผลกูไว้สับเริ่ม ไอ้มีกล่าวบนในขณะที่เขาได้เอาผ้าขาวม้ามาพันบาดแผลเอาไว้เพื่อห้ามเลือด ช่างมันเถอะถือว่าฟาดเคราะห์ไปเพื่อน มามามา เดี๋ยวกูจะพยุงกลับไปบ้าน เอา แล้วไอ้หมูป่าตัวนี้เหรอวะ เออวะ งั้นชำแหละเอาเนื้อไปก็พอ เอ็งนั่งรอข้าอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน ไอ้โด่งกล่าวก่อนจะเดินชำแหละเนื้อหมูป่า แล้วก็จับมัดร้อยกันเป็นพวง นำมาสะพายบ่า ไปเถอะเพื่อนกลับกันดีกว่า ไอ้โด่งว่าก่อนจะพยุงเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน แต่ขณะที่กำลังเดินเดินอยู่นั้น สายตาของทั้งคู่ได้เหลือบไปเห็นเสือโคร่งตัวเคือง ที่กำลังนอนหมอบ แทะตัวอะไรบางอย่าง เอ้ยนั่นมันเสือนี่วะไอ้โด่ง จริงไหมวะ ที่เขาว่ากันว่า ถ้าใครจัดการกับไอ้เสือโคร่งได้ ทุกคนจะยอมรับว่าเป็นพรานใหญ่ มันก็จริงนะเว้ย แต่ข้าว่า อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า ไอ้โด่งกล่าวห้ามปาม โอ้ยมึงอย่าปอดแหกให้มากสิวะไอ้โด่ง ปืนเราก็มีกันถึงสองกระบอก สัตว์คนละเปียงสองเปียงเดี๋ยวมันก็คงจะเดี้ยงแล้วล่ะเพื่อน คราวนี้แหละ ทุกคนในหมู่บ้าน จะต้องเรียกว่าพวกเราเป็นพรานใหญ่อย่างแน่นอน <laughs> ไอ้มีพูดขึ้น ก่อนจะเลื่อนปืนออกมาจากบ่า ไอ้โด่งที่เห็นดังนั้น มันจึงทำตามอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งสองค่อยๆยกปืนขึ้นมาประทับ ก่อนจะลั่นไกไปคนละตุ้ม เสียงดังตึมตึมตึม ลูกกระสุนของทั้งสอง พุ่งถากเจาะไปยังกลางสะโพกไอ้เสือลายมันถึงกับสะดุ้ง ก่อนจะพุ่งกระโจนสวนควันปืนเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไอ้โด่งที่รีบกระโจนตัวหนีจึงทำให้ไอ้หมีถูกเสือตะปบเข้าอย่างแรง มันถูกกรงเล็บตวัดเข้าไปยังลำคอจนหลอดลมขาดช่วงและสิ้นใจตายไปอย่างทรมาน ไอ้โด่งที่รู้ว่าเพื่อนไม่รอดแน่ มันจึงตัดสินใจ วิ่งหนีตายอย่างทุลักทุเล เมื่อมาถึงหมู่บ้าน มันได้ร้องเอะอะโวยวายอย่างดังลั่น ว่าไอ้หมีถูกเสือกัด ก่อนจะกาตะโกนซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายครั้ง พรานเล่าเต๋อซึ่งเป็นพรานใหญ่ในหมู่บ้าน เขาได้เร่งรุดไปยังบ้านของผู้ใหญ่เริ่ม ตามการเรียกของทิศหน้าในทันที เมื่อมาถึง ก็ได้พบกับผู้คนนับสิบ นั่งรออยู่ด้านบนเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีจ้ะผู้ใหญ่ ให้ทิศน่านไปตามฉันหนึ่งที่ มีเหตุอะไรด่วนหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ย ก็ไอ้โด่งกับไอ้มีนะสิ มันดันไปยิงเสือเข้า และตอนนี้ไอ้มีก็น่าจะถูกเสือขยำอยู่ที่นั่นนั่นแหละ ข้าก็เลยกล่าวว่า จ่ายพาน ช่วยไปนำศพของไอ้มีกลับมาให้หน่อย ผู้ใหญ่เริ่มกล่าวพางมองไปยังพ่อแม่ของไอ้มี ที่กำลังนั่งพากันร้องห่มร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้น ได้จ้ะผู้ใหญ่ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเวลาเตรียมปืนสักครู่ เพื่อจะเจอกับไอ้เสือตัวนั้น ที่มันกำลังเฝ้าเหยื่ออยู่ พรานเล่าเต๋อก้าว ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับไปยังบ้าน เพียงไม่นานนัก ผ่านมาประสบการณ์ก็มาพร้อมกับปืนและย่ามกลางเก่า ไปเถอะข้าพร้อมแล้ว ส่วนไอ้โดงมึงมาบอกทางกูที อ๋อ จ่าพาน ไอ้โด่งกล่าว ก่อนที่มันจะบอกทางผ่านเล่าเต๋อ ผ่านไปสักพักใหญ่ๆก็เดินทางมายังจุดที่ไอ้มีได้ถูกเสือกัดตายอยู่กลางป่า เฮ้ย ไอ้มีเนาะไอ้มี มึงไม่น่าจะอายุสั้นเลย ผู้ใหญ่เริ่มส่ายหัวเมื่อได้เห็นสภาพศพของไอ้มี นี่ไอ้โดงเอ็งช่วยข้าประคองร่างของไอ้มีวางไปที่เสื่อ แล้วค่อยพากลับไปยังหมู่บ้าน พานเล่าเต๋อกล่าว ไอ้โด่งค่อยๆเอาศพของไอ้มีที่มีสภาพแหว่งเวอะใส่ไว้ภายในของเสื่อ ก่อนจะห่อมัดหัวและมัดท้าย แล้วจึงแบกขึ้นสะพายบ่า จากนั้นจึงพากันขยับออกมาจากพื้นที่บริเวณตรงนั้น เมื่อเดินทางกลับมาถึงหมู่บ้าน พ่อแม่ของไอ้มีก็ร่ำไห้สวมกอดซากศพของผู้เป็นลูก ดูแล้วช่างน่าเวทนาก่อนจะเอาร่างที่ไร้วิญญาณไปทำพิธีต่อ มันจริงหรือไม่พันที่เขาว่ากันว่าถ้ายิงเสือแล้วไม่ตายมันจะกลายเป็นเสือลำบาก ผู้ใหญ่เริ่มเอ่ยถาม จะว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ผิดนะจ๊ะผู้ใหญ่ เพราะเสือที่ได้รับบาดเจ็บมันจะมีความอาฆาตมาตร้าย และที่สำคัญ มันจะออกล่าสัตว์ได้ยาก เพราะร่างกายของมันไม่ได้รวดเร็วเหมือนเก่า มันจึงได้เปลี่ยนเป้าหมายเล่นงานมาทางคน เพราะเป็นเหยื่อที่ล่าได้ง่ายกว่า ผ่านเล่าเต๋ออธิบาย และถ้าเป็นอย่างที่ผ่านว่า พวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะตกเป็นเหยื่อของมันใช่ไหม ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละผู้ใหญ่ นอกเสียจากว่า เราจะฆ่ามันให้ได้เสียก่อน พานกลางคนว่า ก่อนที่เขาจะขอตัวกลับ เพราะตอนนี้ รอบอาณาบริเวณหมู่บ้านเริ่มจะเย็นย่ำมากไปทุกขณะ ซึ่งในช่วงเช้าของวันต่อมา มีคนเรียกหาผู้ใหญ่ตั้งแต่เช้าตู่ มีอะไรวะทิดนั่น มาเรียกข้าตั้งแต่เช้าเชียว ก็ไอ้โดงน่ะสิผู้ใหญ่มันตายแล้ว ฮะ ไอ้โดงตายแล้ว แล้วมันเป็นอะไรตาย มึงพอจะรู้ไหมวะ ผู้ใหญ่เริ่มเอ่ยถาม เห็นว่าพานเล่าเต๋อ บอกว่าเป็นฝีมือของเสือร้าย เฮ้ย เสืออีกแล้วเหรอวะเนี่ย ผู้ใหญ่เริ่มถึงกับอุทานก่อนจะเดินทางไปยังบ้านของไอ้โดง ซึ่งอาศัยอยู่เพียงตัวคนเดียว โดยที่พ่อแม่ของมันได้จากไปนานมากแล้ว เมื่อมาถึงบ้านก็พบกับบรรดาญาติของไอ้โดงที่กำลังห่อศพไปทำพิธี ก่อนที่ผู้ใหญ่เริ่มเดินตรงเพื่อไถ่ถามพานกลางคน เห็นว่าไอ้โดงมันถูกเสือกัดตาย มันคือเรื่องจริงไหมล่ะพาน จริงจ้ะผู้ใหญ่ น่าจะเข้ามาขย้ำเมื่อคืนนี้ โอ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมล่ะพาน ที่มันฆ่าไอ้โดงเพราะเป็นการล้างแค้น เรื่องนั้นฉันไม่อยากจะตัดประเด็น แต่ก็น่าจะเป็นไปได้จากผู้ใหญ่ แล้วนี่พานพอจะมีแผนจัดการไอ้เสือตัวนี้แล้วหรือยัง ยังเลยจ้ะผู้ใหญ่ แต่ฉันกะว่าจะลองแกะรอยของมันดูก่อน พรานกลางคนกล่าว ก่อนที่เขาจะเดินสำรวจรอบๆกระท่อมของไอ้โด่ง นี่ไงผู้ใหญ่รอยเท้าและรอยนอนหมอบของมัน แสดงว่าไอ้เสือตัวนี้ มันได้ดักซุ่มเพื่อรอฆ่าไอ้โด่งจริงๆและในขณะที่พากันเดินดูร่องรอยอยู่นั้น พอมีเสียงร้องตะโกนหาผู้ใหญ่ ดังขึ้นอีกครั้ง ผู้ใหญ่เริ่มและผ่านเล่าเตยที่ได้ยินจึงรีบเดินทางเข้าไปด้านในกระท่อมก่อนที่เขาจะพบกับเจ้าของเสียง ว่ายังไงล่ะวะไอ้จุก มีอะไร ถึงได้เรียกหาข้าซะดังลั่นเชียว ก็ตาคำกับยายทองใบน่ะสิจ้า แกได้ถูกเสือขบตายอยู่ที่ไร่นาด้านโน้น ไอ้จุกพูดด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหอบ ฉันว่า มันไม่ใช่การล้างแค้นแล้วล่ะผู้ใหญ่ พรานกลางคนกล่าว ผู้ใหญ่ถึงกับทำหน้าเครียดตึงก่อนจะกล่าวไปว่า แต่อย่างนั้นตอนนี้ เราไปที่เกิดเหตุกันดีกว่า พอว่าจบ ก็พากันเดินทางไปยังนาของตาคำ และเมื่อมาถึง ก็เห็นบรรดาญาติกำลังพากันร้องห่มร้องไห้กันอยู่ และมันก็เป็นจริงอย่างที่ว่า ตาคำและยายทองใบ ได้ถูกเสือกัดตายเข้าจริงๆ ไอ้เสือลำบากตัวนี้มันชักฮึกเหิมมาซะแล้วนะผู้ใหญ่ ยังไงหรือพัน ผู้ใหญ่เริ่มแสดงสีหน้าออกมาอย่างสงสัย ก็ปกติแล้วไอ้เสือพวกนี้ มันจะฆ่าคนเพราะความหิว แต่จากที่ฉันดูสภาพแล้ว มันฆ่าเพราะความสะใจซะมากกว่า เพราะไม่มีรอยแหว่งหรือรอยขบกัดแม้สักนิด โอ้ย ถ้าขืนเป็นแบบนี้ มันชักไม่เข้าท่าซะแล้ว ไอ้เสือลำบากตัวนี้ มันก็จะจ้องฆ่าผู้คนในหมู่บ้านของเราอีกแน่ๆใช่จ้ะผู้ใหญ่ ฉันว่าผู้ใหญ่แจ้งข่าวให้กับชาวบ้าน แล้วมัดระวังตัวหน่อยกันก็ดี พรานกลางคนกล่าว ในขณะที่เย็นวันนั้น ผู้ใหญ่เริ่มกล่าวประกาศให้กับบรรดาชาวบ้านทุกคน ได้รับทราบเรื่องราวของเสือลำบากตัวนี้ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้กำลังมีเสือออกอาละวาดในหมู่บ้านของพวกเรา ช่วงนี้ ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วย กลางค่ำกลางคืนก็ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด และอย่าพยายามออกมาข้างนอกเพียงตัวคนเดียว เมื่อกล่าวจบ ทุกคนพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนจะพากันเดินแยกย้ายกลับไปยังบ้านของตน และค่ำคืนวันนั้น ทุกคนก็ทำตามที่ผู้ใหญ่บอกกล่าว ต่างพากันล็อกประตูและหน้าต่างอย่างเรียบร้อย แต่ทว่า มันมีสามีอยู่คู่หนึ่ง ซึ่งกำลังนอนเล่นกันอยู่นั้น ภายในกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่ง นี่พี่ ฉันว่า เราปิดประตูหน้าต่างเถอะ หากไอ้เสือร้ายมันดอกเข้ามาจะว่ายังไง โอ้ย แค่เปิดหน้าต่างไว้เพียงบานเดียว เอ็งอย่าบ้าบอฟังความของผู้ใหญ่เริ่มนักเลย ลองให้ไอ้เสือร้ายเข้ามาสิ เดี๋ยวข้าจะใช้อีโต้ฟันกับบานให้มันแย่คอยดู เอาเถอะพี่ อย่าไปว่าผู้ใหญ่เขาเลย ไม่ปิดก็ไม่ปิด ถ้าอย่างนั้นฉันขอนอนแล้วกันนะ นางนวลกล่าวออกไป ก่อนจะพากันเข้านอนในคืนนั้น โดยไม่สนใจคำเตือนของผู้ใหญ่เริ่ม บรรยากาศล่วงเลยจนถึงกลางดึกสงัด พันนั้น ทั้งคู่ก็ต้องพากันสะดุ้ง เมื่อปรากฏร่างของเสือโคร่งพุ่งทะยานเข้ามาทางหน้าต่าง แต่ทว่า ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะได้ส่งเสียงเล็ดลอดออกมา มันได้กัดขย้ำทั้งสองคนอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับใช้กรงเล็บ ตวัดไปยังซอกคอของผู้เป็นภรรยา จนใบหน้าของเธอนั้น ชุ่มโชกไปด้วยเลือด ส่วนผู้เป็นสามีถูกไอ้เสือร้ายขบไปอย่างก้านสมอง สิ้นใจตายอยู่กลางบ้าน ก่อนที่เสือร้ายจะจ้องมองเหยื่ออยู่คู่หนึ่ง ก่อนที่มัน จะกระโดดเผ่นแผ้วออกมาทางหน้าต่าง สายลมที่โชยพัดเมื่อยามรุ่ง ส่งกลิ่นคาวเลือดที่ขาคุ้งกระจัดกระจาย ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่างพากันเดินเข้ามา ก่อนจะเรียกชื่อและขานนาม ซึ่งได้พบกับความเงียบงัน เพื่อนบ้านจึงถือวิสาสะเดินอ้อมไปทางหน้าต่าง ก่อนจะพากันผงะและถอยหนีกันออกมา ซึ่งบางคนถึงกับวิ่งอ้วกแตกอ้วกแตกออกมาเลยก็มี ข่าวการตายของสองผัวเมีย ร้อนเข้าหูของผู้ใหญ่เริ่มและผ่านเล่าเตยอีกครั้ง เหตุการณ์ในครานี้ มันได้สร้างความน่าสะพรึงให้กับชาวบ้านเป็นยิ่งนัก รอบนี้ ผ่านกลางคนถึงกับขันอาสาขอขัดห้างเพื่อเฝ้าดูร่องรอยของมัน จะเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมพาน ใช่จ้ะผู้ใหญ่ ถ้ามันเดินผ่านเข้ามาในระยะยิง ผมนี่แหละจะเป็นคนจัดการมันเอง โอ้ย ยังไงก็ขอบใจพานมากๆที่สละเวลามานั่งเฝ้าให้หมู่บ้านของเรา ว่าแต่พานเถอะ ให้ข้าไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยไหมล่ะ ผู้ใหญ่เริ่มไถ่ถาม อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ผู้ใหญ่ไม่เคยนั่งห้างเดี๋ยวจะพากันปวดเมื่อยกันเสียเปล่าๆเอาอย่างนั้นก็ได้พาน หากมีอะไรต้องการหรือขาดเหลืออะไรแล้วก็ พานก็บอกกล่าวฉันมาได้เลย พานเล่าเต๋อพยักหน้า ก่อนที่เขาขอตัวเพื่อไปเตรียมความพร้อม ซึ่งบ่ายของวันนั้น มีชาวบ้านสองคน คือตาเฒ่าคำเติงและทิดคำลือที่ออกไปทำไร่ไถนาตั้งแต่เช้าตรู่ ในขณะที่ทั้งสอง กำลังนั่งพักย่อยข้าวกันอยู่นั้น พลันปรากฏร่างของเสือร้ายได้พุ่งกระโจนเข้ามาจากแนวป่าที่อยู่ด้านหลัง มันกระโจนเข้ามากัดขย้ำตาเฒ่าคำเติง ในขณะที่เขายังไม่ทันตั้งตัว ทำให้กระดูกตรงต้นคอเกิดหักพับ แล้วก็สิ้นใจตายอยู่กลางป่า ทางด้านของทิดคำลือ เขารีบยันกายลุกขึ้น พร้อมกับคว้าด้ามจอบ เหวี่ยงฟาดไปยังร่างของเสือร้ายตัวนั้น พยัคฆ์เจ้าป่าได้รับความเจ็บปวดเพียงเล็กน้อย ก่อนที่มัน จะกระโจนเข้าใส่ร่างของทิดคำลือด้วยความรวดเร็ว จากนั้นพยัคฆ์เจ้าป่ามันจะกางกรงเล็บตะปบไปยังหน้าแข้ง จนกระดูกขาวโพลนโผล่ออกมาให้เห็น เมื่อเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายไม่มีทางจะขัดขืน จึงได้ถูกกัดขย้ำ และสิ้นใจตายไปอย่างทรมานอีกศพ ซึ่งเป็นการสูญเสียศพที่8ภายในไม่กี่วัน ข่าวการตายด้วยฝีมือของไอ้เสือร้ายแพร่กระจายไปทุกทั่วพื้นที่ ทุกคนต่างอยู่กันอย่างหวาดผวา และไม่สามารถจะจัดการพยัคฆ์เจ้าป่าตัวนี้ลงได้สักที ผู้ใหญ่เริ่มประสานงานจัดการศพสองพ่อลูกชะตาขาด โดยที่ให้ผ่านมากประสบการณ์ จัดการกับไอ้เสือร้ายตัวนี้ให้ได้ ไม่ว่าเขาจะใช้วิธีใดก็ตามแต่ หลังจากที่ผ่านเล่าเต๋อ ออกสำรวจตัวตาเพื่อแกะร่องรอยของเสือลำบากตัวนี้ แต่กลับไม่พบร่องรอยของมันแต่อย่างใด เขาจึงตัดสินใจ จะขัดห้างเอาไว้ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ซึ่งมีความสูงไม่มากจากพื้นดิน พรานกลางคนคอยเฝ้าดูเหตุการณ์โดยรอบ โดยหวังว่าเขาจะพบเจอกับไอ้เสือลำบากตัวนั้น จนเวลาล่วงเลยเข้าสู่พลบค่ำอย่างเต็มที่ ดูเหมือนทุกอย่างจะปกติราบรื่น แต่แล้ว พลันปรากฏเสียงร้องคำราม พร้อมกับเสียงร้องจากคนใดคนหนึ่งที่ดังขึ้นภายในหมู่บ้านของเขา ทำให้พรานเล่าเต๋อ ตัดสินใจลงไปจากห้างในยามดึกเพื่อมุ่งหมายไปยังต้นตอของเสียงนั้น แต่แล้วทุกอย่างกลับช้าไปเสียสิ้น เมื่อผู้ที่นอนตายอยู่นั้น ก็คือร่างของทิดน่าน สภาพศพถูกกัดกระชากนอนตาเหลือกค้างอย่างน่าเวทนา ในขณะที่ไอเสือร้าย มันกระโจนหายไปในความมืดมิดเป็นที่เรียบร้อย เช้าวันต่อมาผู้ใหญ่บ้านจึงให้ผ่านเล่าเต๋อ เข้าไปพบเขาตั้งแต่เช้าตู่ โอ้ย นี่มันเกิดเรื่องบ้าบออะไรกันวะ ทำไมไอ้เสือเวนตัวนี้ มันถึงได้จองล้างจองผลาญแต่พวกเรา ผู้ใหญ่เริ่มสะบัดออกมาอย่างหัวเสีย นี่ผู้ใหญ่ ถ้าจัดการไอ้เสือตัวนี้ไม่ได้ละก็ พวกฉันก็ไม่ขออยู่ที่นี่อีกต่อไป ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวขึ้นพร้อมกับอารมณ์ที่เกรี้ยวกราด เนื่องจากพวกเขา หาความปลอดภัยในชีวิตไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ใช่ ฉันเห็นด้วยกับทิดจอม นี่จะปล่อยให้มันกินพวกเราหมดหมู่บ้านหรือยังไงผู้ใหญ่ จะทำอะไรก็รีบทำเข้าสิ เสียงกาตะโกนด่าทอของบรรดาชาวบ้าน มันสร้างความคับแค้นใจต่อในบ้านไม่ใช่น้อย เฮ้ย ตัวของข้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และหาทางจัดการกับไอ้เสือบ้าตัวนี้อยู่ พ่อกำลังมีเพียงหยิบมือ ไม่ว่าจะคอยดูแลความปลอดภัยของทุกคน และต้องคอยจับตาไอ้เสือลำบากตัวนั้นด้วย นี่ข้าก็ปวดกระบาลอยู่แล้วนะโว้ย นายบ้านกล่าวออกไปด้วยทีท่าที่อึดอัดไร้ทางออก ก่อนที่แก จะหันไปกล่าวกับพรานกลางคนออกไปว่า ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ ข้าจะไปล่าไอ้เสือตัวนั้นกับพรานด้วย ว่าแล้วผู้ใหญ่เริ่ม เดินกลับไปยังบ้าน ซึ่งใช้เวลาไม่นานมากเท่าไหร่ ก่อนที่แกจะเดินกลับมาพร้อมกับปืนลูกซองยาว ซึ่งพาดสะพายอยู่บนบ่า ก่อนที่พรานกลางคนจะนำผู้ใหญ่บ้าน หาที่เหมาะในการนั่งซุ่ม พาหนุ่มเดินทางมาได้เรื่อยๆ ซึ่งหนทางค่อนข้างจะรกมากพอสมควร ในที่สุด สองชีวิตมาหยุดอยู่ที่ดงไผ่ใกล้กับหมู่บ้าน ซึ่งพรานหนุ่มเหลือบไปเห็นรอยเท้าของไอ้ลายอยู่บริเวณนั้น ดูนี่สิผู้ใหญ่ น่าจะเป็นรอยเท้าของไอ้ลาย และเป็นสถานที่ ที่มันใช้ซุ่มซ่อนตัวอยู่แถวนี้ นี่รอยเท้าของมันเหรอวะเนี่ย ตั้งแต่ข้าเกิดมายังไม่เคยเห็นรอยเท้าของเสือใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ในขณะที่สองชีวิตกำลังเพ่งมองบริเวณโดยรอบ พันนั้นทั้งสองกับต้องหวาดผวา เมื่อปรากฏเสียงหวีดร้อง ดังขึ้นมาจากภายในหมู่บ้านอย่างที่ตนไม่คาดคิด โอ้ย ฉันว่าเกิดเรื่องไม่ดีแล้วผู้ใหญ่ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไป เรารีบไปดูกันก่อนเถอะ ผู้ใหญ่ว่าก่อนจะพากันวิ่งกลับไปยังหมู่บ้าน เมื่อไปถึงก็เห็นบรรดาชาวบ้าน กำลังถือมีดและจอบวิ่งตรงไปยังท้ายหมู่บ้านเช่นกัน เร็วครับผู้ใหญ่ พรานหนุ่มกล่าว ก่อนที่เขาจะวิ่งนำหน้าผู้ใหญ่ออกไป และทันทีที่ไปถึง นี่พบร่างของนางผกา นอนตายอย่างน่าสยดสยองอีกศพ ท่อนบนถูกกรงเล็บตะปบเป็นแผลลึกมันสร้างความน่าสังเวชให้แก่ชาวบ้านที่พบเห็น เสียงพูดคุยดังขึ้นอย่างอื้ออึงอยู่สักพัก ก่อนที่ทางญาติจะนำเสื่อมาวางปู เพื่อห่อร่างของผู้เคราะห์ร้ายนำไปทำพิธีทางศาสนาต่อไป แต่ทว่า ก่อนที่ท่านจะได้ยกศพขึ้น พันนั้น เสียงของพรานหนุ่มก็เอ่ยขึ้นมาว่า เดี๋ยวก่อนจะนะ ก่อนที่ญาติของนางผกาจะเอ่ยถามขึ้น มีอะไรเหรอพาน คือว่าฉัน อยากจะขอศพแม่ผกาใช้เพื่อล่อเสือสักหน่อยได้ไหมล่ะจ๊ะ โอ้ย นี่บ้าบอไปกันใหญ่แล้ว ก็คงให้ไม่ได้หรอกพาน เสียงของชายกลางคนซึ่งเป็นพี่ของนางผกาพูดขึ้น ทำไมล่ะทิดไม้ ก็ในเมื่อนางผกา มันตายไปแล้วนี่ว่า จะให้พางก็ลองสักคืนไม่ได้หรอกหรือ ถือซะว่าช่วยคนในหมู่บ้านของเรา ผู้ใหญ่เริ่มพูดสำทับ ไม่ได้หรอกผู้ใหญ่ และทำไมไอ้ศพก่อนหน้านี้ ทำไมไม่ไปขอมันล่ะ อย่าเลย ฉันไม่อยากจะหักกับคนบ้านเดียวกัน เมื่อการเจรจาไม่เป็นผล ทั้งสองจึงเลี่ยงเดินออกมา เอ้ย นี่นางผกามันก็เป็นศพที่10เข้าไปแล้ว ข้าเกิดสังหรณ์ใจว่า อีกไม่นานหมู่บ้านของเราคงจะเป็นหมู่บ้านร้างอย่างแน่นอน ผู้ใหญ่เริ่มกล่าวออกไปด้วยทีท่าที่ไร้ทางออก มันก็จริงอย่างที่ผู้ใหญ่ว่า ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อาจจะถึงคิวของพวกเราก็เป็นได้ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ ฉันจะขอวัดดวงกับมันอีกสักคืน พานเล่าเต๋อว่าทำเอาผู้ใหญ่เริ่มถึงกับทำหน้าอย่างสงสัย แล้วก็พูดออกไปว่า ที่พานพูดมาตะกี้มันหมายความไปยังไง อ๋อ ก็หมายความอย่างที่ฉันบอกไปนั่นแหละผู้ใหญ่ คืนนี้ฉันจะของงัดกับมันสักตั้ง ให้มันรู้กันไปเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไป เอ้ย ข้าคิดว่า มันเสี่ยงเกินไปนะพาน ซึ่งไอ้เสือลำบากตัวนี้ มันจัดการคนไปถึง10 ศพ อีกอย่าง มันจะต้องมีความฉลาดเป็นกฎ และไม่เหมือนกับเสือสางทั่วไป ไม่ต้องห่วงฉันหรอกผู้ใหญ่ เอาเป็นว่าคืนนี้ ฉันจะไล่ล่ามันด้วยตัวของฉันเอง ส่วนผู้ใหญ่ฉันฝากจัดการเรื่องชาวบ้าน และกระจายข่าวให้ทั่วถึงก็เป็นพอ ในค่ำคืนของวันนั้น พรานหนุ่มแกะรอยเสือลำบาก จนเวลาล่วงเลยไปเรื่อยๆ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ ปีนป่ายไปยังห้างที่ตนขัดไว้เมื่อคืนนี้ ซึ่งมีความสูงไม่มากจากพื้นดินหากเกิดเหตุร้ายของชาวบ้าน ตนจะได้ลงมาจากห้างได้ทันท่วงที แต่ในความเหนื่อยล้าที่สะสม ทำให้พรานกลางคนเพ้อหลับไหลไปโดยไม่รู้ตัว เขาได้วางปืนพาดไม่ห่างจากตัว เสียงแมลงกลางคืนกรีดปีกประสานเสียง ท่ามกลางแมกไม้ที่น้อยใหญ่ และกระท่อมของชาวบ้านนับสิบซึ่งอยู่ห่างกันออกไปไม่ไกลมากนัก แต่พันนั้นเอง กลับมีสายลมกระหน่ำพัด ทำให้ห้างที่ตนขัดเพื่อไล่ล่าไอ้ลายมันกลับโยกไหว ก่อนจะมีเสียงปริศนาของชายสองคน ปลุกเรียกให้ตื่นจากภวังค์ที่หลับไหล นา ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ร่างปริศนาคือดวงวิญญาณไอ้โด่งและไอ้มี ที่ถูกเสือลายฆ่าตายไปเมื่อสัปดาห์ก่อน เมื่อได้กล่าวเตือนเขาให้ได้สติ ซึ่งจังหวะนั้น เปลือกตาของพรานหนุ่ม ยังไม่ทันจะลืมตาได้สนิทห่างตาของเขากลับเหลือบไปเห็นพยัคฆ์เจ้าป่า มันกำลังกระโจนมาตะปบเข้าถึงตัว แต่พรานกลางคนฉากตัวหลบไปอีกข้างอย่างหวุดหวิด ซึ่งปืนที่ตนพาดวางเอาไว้ได้อยู่ไกลตัวมากขึ้นกว่าเดิม ก่อนที่เสือลำบากตัวนั้น มันจะพุ่งกระโจนเข้าหาเป็นคำนบที่สอง หมายจะขบขย้ำไปยังลำคอของพรานหนุ่มให้ดับดิ้น เสียงร้องหนังโฮ ตามมาด้วยเสียงร้องของพรานเล่าเต๋อ เขาได้กางแขนซ้ายหมายจะปิดจุดตายคือลำคอ แต่ทว่ามือซ้ายที่ถูกบดขย้ำ ลึกไปถึงเนื้อในจนแขนห้อยไร้เรี่ยวแรง ก่อนที่พรานกลางคนตัดสินใจใช้แขนขวา ล้วงเอามีดซุยออกมา จ้วงแทงไปยังซอกของเสือลายนับสิบสิบแผล เสียงร้องดังโฮ แต่ทว่าพยัคฆ์เจ้าป่ายังไม่ทันสิ้นใจในตอนนั้น ร่างของมันชักกระตุกเก่งเพียงชั่วครู่ ก่อนที่มันจะยันกายลุกขึ้นอย่างทุลักทุเล ในขณะที่ผ่านเล่าเต๋อ มีสภาพไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นักเพราะบริเวณแขนข้างซ้ายกับไร้เรี่ยวแรงห้อยล่องแล่ง ก่อนที่เขา จะตัดสินใจใช้แรงที่หลงเหลือ ผ่านร่างของตัวเองไปยังปืนที่วางอยู่แค่เอื้อม ไม้ใจจะใช้เพื่อปิดเกม แต่เสือลำบากเหมือนมันจะรู้แก้ว จึงกระโจนไปยังร่างของพรานหนุ่มเพื่อจะขบสมองให้หายแค้น แต่โดยที่พรานเล่าเต๋อตัดสินใจได้ว่องไวกว่า จึงหันไปกระบอกปืนไปยังเสือร้าย ซึ่งก็เป็นจังหวะที่มันได้คอมร่างของเขาเอาไว้ ก่อนที่พรานหนุ่ม จะลั่นไกออกไปอย่างไม่คิดชีวิต เสียงดังตึมตึมตึม เสือลำบาก ที่กระโจนค่อมร่างของพรานกลางคน มีอาการชักกระตุกเก่งด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะทับไปยังร่างของพรานกลางคนพร้อมกับสิ้นใจ เสือลำบากที่มีลำตัวขนาดใหญ่ถึง9 ศอก ทำให้พรานหนุ่ม ผ่าออกมาจากร่างของมันได้ยากเย็นพอสมควร พร้อมกับหมดเรี่ยวแรงลงไปในทันที เช้าวันต่อมา ข่าวการตายของเสือลำบากได้ถูกกล่าวขานไปอย่างรวดเร็ว มันสร้างความยินดีปรีดาให้กับคนในหมู่บ้านแทบทั้งสิ้น แต่ทว่าแขนข้างซ้ายของพรานกลางคน ก็ถูกตัดทิ้งไปเกือบครึ่ง เนื่องจากคมเขี้ยวของเสือลำบาก มันทำลายเนื้อดีไปมากโข ซึ่งเป็นเหตุทำให้แก ยุติความเป็นพรานตลอดชีวิต เรื่องเล่าสนุกๆจบลงแล้วนะครับ คุณผู้ฟังได้ข้อคิดกันอย่างไรบ้าง เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้เราง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายสนุกๆแบบนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ